ความอบอุ่นและสบายในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง ผ้าห่มนาโน 3.5 ฟุต พกพาสะดวก ทันสมัย 15 สีสวย สวัสดีค่ะ แนะนำผ้าห่มนาโนน่าใช้ ในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ นี่คือผ้าห่มนาโนขนาด 3.5 ฟุต หรือ 90 คูณ 110 เซนติเมตร นุ่มนิ่มสบายและทันสมัย มากคุณสมบัติดังต่อไปนี้ ผลิตจากผ้านาโนกันไรฝุ่น สัมผัสนุ่มสบาย และให้ความอบอุ่นอันดี เนื้อผ้าบางเบานุ่มสบาย และระบายอากาศได้ดี เพื่อความสบายมากยิ่งขึ้น มีขนาดพกพาสะดวกเพียง 500 กรัม มาพร้อมกับ 15 สีให้คุณเลือก สามารถพกติดรถหรือใช้ในออฟฟิศ เพื่อป้องกันความหนาว ง่ายต่อการพับและเก็บรักษา ไม่ว่าคุณจะใช้ห่มนาโนเพื่อเคลื่อนย้าย หรือครอบคลุมตัวเอง ในสถานที่ที่คุณต้องการความอบอุ่นและสบาย ผ้าห่มนาโนนี้จะมากั้นหนาว และให้ความสบายในทุกสถานการณ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอขอบคุณค่ะ